สวัสดีครับเจอกันอีกคลิปครับทุกคน วันนี้ผมก็อยู่บริเวณ สถานีรถไฟ MRT สนามชัย ใกล้กับปากคลองตลาด หลังจากทำธุระเสร็จนะครับ เห็นว่าบริเวณนี้มีร้านเต้าฮวยเฉาก๊วยในตำนานครับทุกคน วันนี้พงเลยจะพากินตามซอยนะครับ ตามหาร้านเฮียมักที่ทุกคนรู้จักหรือยังไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวไปตามหากันเลยครับทุกคน เริ่มต้นจากถนนสนามชัยนะครับ ทุกคน บริเวณวัดโพนะครับ เดินตรงไปยังสถานี MRT สนามชัยนะครับ ทุกคน ก็จะเจอซอยเศรษฐการนะครับ หรือว่ามิวเซียมสยามนะครับ ทุกคนที่ทุกคนรู้จักนั่นเองนะครับ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคน ก็จะเจอถนนมหาราชนะครับ ทุกคน ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เดินข้ามไปอีกฝั่งนะครับ ทุกคน แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนครับก็จะเจอร้าน เต้าฮวยเฉาก๊วยเฮียมักในตำนานนะครับ เจอแล้วครับ ทุกคน ในที่สุดเราก็เจอร้านเต้าฮวยเฉาก๊วยเฮียมักในตำนาน เปิดมาถึง 40 กว่าปีนะครับ ทุกคนครับผมคนก็ รอซื้อเต้าฮวยเยอะแยะมากมาย นะครับ ทุกคน ตอนนั้นเฮียมักเคยขายขนมแล้วก็น้ำตาลสดนะครับ ทุกคน จนเฮียมักเดินหลังค่อมที่เราเห็นปัจจุบันนี้นะครับผม เฮียมักบอกว่าใช้งานหนักมาครับ ก็คือหาขายขนมกับน้ำตาลสด ก่อนที่จะมาขายเต้าฮวยเฉาก๊วยนะครับ ก็รวมแล้วก็ประมาณเกือบ 70 ปีนะครับ สำหรับเต้าฮวยเฉาก๊วยเฮียมักนะครับ ก็รอนานหน่อยนะครับทุกคน แต่ก็ได้ลองชิมนะครับ ตัวนี้ก็ 15 บาทนะครับ